อย่าเพิ่งวางแผนการเงินถ้ายังไม่รู้จักกอช ออมระยะยาว คุ้มกว่าใคร ลงทุนปลอดภัย รับประกันโดยรัฐบาล มีรัฐช่วยออม ได้บำนาญยาวๆ ตอบโจทย์อาชีพอิสระ พ่อค้าแม่ค้า ฟรีแลนซ์ หรือนักเรียนนักศึกษา วันนี้น้องเก็บออมจะอธิบายให้ฟัง กอช ย่อมาจากกองทุนการออมแห่งชาติ เป็นหน่วยงานของรัฐ ที่อยากให้อาชีพอิสระมีเงินบำนาญใช้ในวัยเกษียณ ตัวองค์กรมีความมั่นคงและน่าเชื่อถือ เพียงคุณอายุ 15-60 ปี ไม่มีรายได้ประจำ ก็สมัครสมาชิกกับกอช ได้ หลังเกษียณอายุ 60 ปีขึ้นไปก็จะได้บำนาญ กอช เข้าใจวิถีคนไม่มีรายได้ประจำ ไม่จำเป็นต้องฝากเงินเท่ากันทุกเดือน หยุดส่งนานแค่ไหนก็กลับมาออมใหม่ได้เสมอ เพื่อนๆ อยากมีเงินบำนาญใช้เดือนละเท่าไหร่กันนะ ต้องออมกี่ปี ปีละเท่าไหร่ มีโปรแกรมคำนวณให้ แอดไลน์ แอดเข้าไปแล้วกดคำนวณเลย แค่นี้ก็วางแผนการเงินในวัยเกษียณได้ง่ายขึ้น ถ้าสนใจสมัครสมาชิกกดเช็คสิทธิ์ที่ลิงก์ด้านล่างก่อนนะ กองทุนการออมแห่งชาติ คุณออม รัฐช่วยออม คุณได้บำนาญ
ลุงแดง กฤตนัย นาคเพชรพูน มีอาชีพเกษตรกร อายุ 69 ปี ผู้ส่งเงินออมกับ กอช ตั้งแต่รุ่นแรก รู้สึกพึงพอใจกับการออมกับ กอช มาก และได้บอกต่อให้กับคนรอบข้างอยู่เสมอ
แล้วตั้งแต่8 ปีที่แล้วเนี่ยลุงสมทบมาเดือนละกี่บาทคะ
เดือนละพัน
เดือนละพันโอเต็มอัตราเต็มแม็กเลย
เต็มอัตราเลยเต็มอัตราแม็กเลย
ส่งไปทางไหนคะ
ตอนนั้นธนาคารมันมีออมสินได้
ค่ะ
ธกสได้ กรุงไทยได้สามธนาคาร
อืม
แต่ตอนนั้นเราต้องไปส่งเองนะต้อง
อ๋อ
ตอนเราต้องพาบัตรประชาชนไปหรือสำเนาไปตอนแรกนะ
อืม
แล้วลุงทำได้สัก3-4 ปีตอนนี้เขาตัดบัญชี
ค่ะ อ่าสะดวกขึ้น
คือ ค่าบัญชีไอ้เขาจะตัดจากบัญชีเราพอสิ้นเดือนปุ๊บเนี่ยเขาจะไลน์มาบอกวันที่20เขาจะไลน์มาบอกว่าตอนนี้เงินของคุณเนี่ย
ค่ะ อืม
กอชตัดไป 1,000 บาท
อืม
คือเราฝาก 1,000 เขาก็ตัดไปเดือน 1,000 จากบัญชีเราเลย
อืมอืม
เราไม่ต้องไปเมื่อก่อนนี้ต้องไปส่งนะ
ค่ะ
ต้องไปส่งใน3ธนาคารนี้ธนาคารไหนก็ได้ในเวลาราชการ
อืมแล้วนี่ต้องส่งจนถึงตอนไหนคะ
ก็10 ปี
10 ปีอ่าตอนนี้ของลุง8
10 ปี
ปีละ
8 ปีแล้ว
เหลืออีก2 ปีอืม
2 ปี2 ปีก็ลุงนี่ต้อง72อ่ะจึงจะได้กินบำนาญผมเรียกว่าพูดง่ายๆว่า
อืม ค่ะ อ่าบำนาญ
เราเรียกง่ายๆเหมือนกับเพื่อนเหมือนคือเรากินบำนาญแต่ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราฝากไปเดือนละพันจน10 ปีเนี่ยพอถึงเวลาเราได้กินบำนาญเราไม่ทราบว่าเราจะได้กินเดือนละเท่าไหร่
อ๋อยังไม่รู้เหรอคะ
ยังไม่รู้
อ๋อ
เพราะเขาก็บอกไม่ได้เพราะว่า คืออย่างนี้ เงินตัวนี้นะ ไม่ใช่ว่าเราจะ10 ปี เราจึงในลักษณะเราจะได้ยินบำนาญแต่ในช่วง10 ปีเนี่ยเกิดเราเดือดร้อน
อืม
เราออก
อืม
ใช่ไหมเราออกเราก็ไปเงินของเราออกมาได้
อืมอืมอืม
ที่เราฝากไว้อย่างของลุงนี่90,000นี่ลุงเอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาครบ10 ปีลุงไปถอนเงิน90,000ออกมาได้
อืม
แล้วมีดอกเบี้ยด้วย
อ๋อ อืม
เขาจะให้ดอกเบี้ย กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ ดอกเบี้ยเงิน90,000เนี่ยที่เราฝากมานะเขาคิดดอกเบี้ยให้ด้วยแต่ลุงก็ไม่ทราบว่าจะให้กี่เปอร์เซ็นต์เพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้
ค่ะ
ศึกษารายละเอียดต้องไปถามกอชเขา
อืม
ว่าเนี่ยที่เราฝากเนี่ย เขามี
อืม
ในรายละเอียดของกอชมันมีอยู่ ในที่ลุงดูลูกสาวให้ดูเมื่อวานนะ
ค่ะ
มันมีอยู่สองตัว แต่ว่ามันเราไม่ทราบว่ามันเขาให้ตัวไหนบ้าง แต่ว่าที่แน่ๆนี่ที่ตอนกฎหมายออกเนี่ย ถ้าคุณออกไม่ครบ10 ปี คุณไม่ต้องกินบำนาญคุณเอาเงินทุนเองออกเนี่ยเขาจะให้ดอกเบี้ยโดยที่เราฝากไปเนี่ยให้ดอกเบี้ยด้วย
อืม อืม
ตอนนี้แต่ดอกเบี้ยเท่าไหร่ไม่รู้
ค่ะ
ไม่รู้
ลุงคิดว่าโครงการนี้ดีไหม
ถ้าเราพูดนะมันดี
อืม
แล้วไม่ใช่ดีธรรมดาดีมากด้วย นะเพราะว่า ชาวบ้านทุกคนเนี่ย คุณแค่เอาเงินฝาก50 บาทแล้ว เดือนละ50 บาทนะแล้วรัฐบาลช่วยครึ่งหนึ่งของ50 บาทก็คือ25 บาทต่อ1 เดือน
อืม
เป็นเงินสะสมของคุณ
อืม
เว้นแต่ว่าคุณมากินตอนบั้นปลายของชีวิตไงพออายุ60เนี่ยเอาถ้าเราพูดถึงว่าอายุตั้งแต่10
อืม
ปีเราฝากเดือน50 บาท50 บาท10 บาท ปีเท่าไหร่อ่ะ500ใช่ไหม
ค่ะ
600
ค่ะ
ปีนึง 600 600ตั้งแต่10
อ่าเขาก็
ปีจนถึง60กี่ปีอ่ะ
อืม
ใช่ไหม เงินที่เราสะสมมากี่ปี
แต่รัฐบาลยังสมทบอีก
นั่นแหละรัฐบาลสมทบมาอีก
อืม อืม
นะส่วนที่เราไม่ต้องคิดถึงส่วนที่รัฐบาลสมทบ
ค่ะ
เอาแต่ส่วนของเราเองนี่แหละ
อ่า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 
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่ได้ขาดทุนอะไรนะเราไม่ได้ขาดทุนว่าตรงที่เราได้ดอกเบี้ยด้วยถ้า เรามาเปรียบเทียบกับ ประกันชีวิต
อ่า
ประกันชีวิตเนี่ยนะ คุณประกันชีวิตเนี่ย เราประกัน ชีวิต อุบัติเหตุเนี่ย
ค่ะ
คุณเสียปีเท่าไหร่
เป็นเบี้ยที่ทิ้งเบี้ยทิ้ง
ถ้าคุณไม่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเขาเอาฟรี
อ่าใช่ค่ะ
ใช่ไหมคุณไม่ได้กลับคืนมาเลยใช่ไหมแต่นี่คุณสามารถ
ค่ะ
พอถึงเวลาแล้วโอ้ย ไม่เอาแล้วจะเอาเงินนี้มาใช้เนี่ยคุณไปถอนออกมาได้เลยไปบอกเขาเขียนคำร้องขอเงินไม่เข้าแล้วไม่เอาบำนาญแล้วไม่พอถึงอายุ60เนี่ยเราถอนกลับมาได้ มาหมุนได้แล้วในสมมติว่าพอตั้งแต่อายุ10 ปี พออายุ40เอาออก พอเอาออก เรามาใช้หมดแล้วเฮ้ยเข้าไม่ได้
อืม
เพราะว่าเขากำหนดว่า ให้เข้าตั้งแต่ อายุเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ว่าจนถึงอายุ50
ค่ะ อืม
คุณเข้ากอชได้จนอายุคุณถึง50 เพราะว่าคุณต้องฝาก10
อืม อืม
ปี
อืม
แล้วจากอายุ50ไปถึง60คุณต้องฝาก
ค่ะ
พอคุณฝากแล้วเท่าไหร่ก็แล้วแต่รัฐบาลจะเพิ่มให้เท่าไหร่ก็มันเป็นเรื่องที่เขาจะคิดของเราเราไม่รู้ว่ารายละเอียดตัวนั้นมันจะคิดเท่าไหร่ เพราะนั้นที่เขาจะได้นะ ที่เอาเงินของเรากองทุนของเราเนี่ย ไป ซื้อธนบัตรรัฐบาลได้ดอกมาไปเข้าหุ้นไปซื้อหุ้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนั้นตัวนั้นเนี่ยมันก็จะเอามาบวกให้เราตอนกินบำนาญ
อืม
ใช่ไหมอย่างสมมติว่าเนี่ยลุงเนี่ย อายุ72จะได้กินบำนาญแล้วยังไม่รู้ว่าเดือนเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเรากินไปไม่ครบ สมมติว่า ลุงกิน2 ปีลุงตาย
ค่ะค่ะ
เงินส่วนที่ฝากไป 90,000เนี่ย
อ่ะ
ใช่ไหมตอนนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าลุงฝากแค่ 90,000แล้วไม่ฝากต่อเนี่ยเงิน 90,000เนี่ย เขาให้คืนมานะแต่เขาจะไม่ให้ส่วนของรัฐบาล
อืม อืม
ส่วนของรัฐบาลเขาไม่ให้ไง
ในกรณี ในกรณีที่
เขาไม่ให้ไง
อืมค่ะ
เขาให้ส่วนของเราคืนมา
อืม
ไม่ใช่ว่าพอ เราฝากไปครบ60 ปีพอ61เราตายปุ๊บเขาจะตัดทิ้งเลยนะเงินนี้รัฐบาลเอาไม่ใช่นะเงินส่วนของเราเขาจะคืนมาให้ลูกหลาน
ค่ะ
เพราะก่อนเราจะไปทำเราต้อง
อ๋อมีชื่อลูกหลานคนรับ
เซ็นว่า ว่าเราจะให้ลูกคนไหนรับ
ผลประโยชน์ด้วยอ่าค่ะอืม
ใช่ไหม รู้สึกว่าจะ2 คน
อ่า
นะแต่2 คนนั่นแหละ ก็ลูกหลาน2 คนนี้ไปรับ
อืม
นั่นเงินส่วนของเราเขาจะคืนมาหมด เราไม่ขาดทุน มีแต่ได้กำไรอย่างเดียว
อืมอืมอืม
แต่ทีเนี้ยรัฐบาลมันเสียอยู่อย่างหนึ่ง มันลักษณะการโฆษณาไม่ดี
อืม
คนในชาวบ้านไม่รู้เลย
ไม่รู้ค่ะ อืม
เนี่ยมีหลายคนนะลุงพูดพยายามพูดให้ฟังนะ เขาไม่รู้ไง
อืม
เราไม่ใช่ราชการความเชื่อถือมันไม่เหมือนกันแต่ถ้าพูดง่ายๆเนี่ยให้ในอำเภอ ให้ผู้ใหญ่เรียกประชุมให้ในอำเภอมาพูด ให้พวกที่อยู่ในจังหวัดมาพูดกอชมาพูดเองส่วนจังหวัดมาพูดให้กับชาวบ้านทุกบ้านเรียกประชุมชาวบ้านเลย ผมว่านะ คนที่อายุจริงๆและคนที่อายุเริ่มตั้งแต่30ขึ้นไป เพราะอายุ30นี่เราเริ่มมีหน้าที่การงานแล้วเราเอาเงินส่วนของเราเนี่ยเข้า
ค่ะ อืม
นะควรจะทำ หลังจาก30นี้เพราะมันอย่างน้อยก็ต้องไปเงินพ่อแม่อยากไม่อยากจะให้พ่อแม่เดือดร้อน
อ่ะ
แต่ต้องอายุ30ไปถึง60 30ปี คุณเจียดเงินเดือนละ 1,000 ฝากไว้30
อืม
ปีฝากแบงก์แล้วคุณเหมือนกับฝากแบงก์แบงก์อาจจะมีโอกาสหายแต่นี่ไม่มีโอกาสหายไม่มีโอกาสสูญเลยคุณจะได้แน่นอนพออายุ60คุณฝากไปเนี่ย30
อืม
ปีเนี่ย คุณคิดดูว่าคุณจะได้กลับมาเดือนเท่าไหร่จนคุณตาย
อืม
ถ้าคุณ อยู่จนถึงอายุ80 ปีคุณได้ฟรีอยู่กี่ปี อีก20 ปี
อืม
จาก60ถึง 80 คุณได้กินฟรีอยู่20
อืมอืม
ปี
อืมอืมอืม
ผมก็ไม่ทราบว่าไอ้เงินที่คุณจะได้กลับมาเดือนเท่าไหร่ผมไม่ทราบมันอยู่ที่จำนวนที่คุณฝาก
ค่ะ
จำนวนที่เราฝากถ้าคุณฝากเดือน50ก็เท่า
ค่ะ
ไหร่เดือนละ100ก็เท่าไหร่เดือนละพันก็เท่าไหร่แล้วแต่ความสามารถของคุณแต่ผมว่าควรจะฝาก
อืม
เงินนี้ตัวนี้ควรจะทำ
อืม
เพราะต่ออนาคตที่ต่อไปคุณไม่ต้องไปห่วงว่าลูกหลานจะเลี้ยงไม่เลี้ยง
อืมอืม
เพราะว่าพอสิ้นเดือนปุ๊บ รัฐบาลจะโอนเข้าบัญชีคุณแน่นอน
อืม
100%
อืม
เนี่ยเพราะมันเป็นกฎหมาย
ค่ะ
เขาหลีกเลี่ยงไม่ได้กฎหมาย เนี่ยว่าผมว่าควรจะทำทุกคนควรจะทำ คือคนที่ไม่ใช่เป็นข้าการนะคนที่ไม่ใช่เป็นรัฐวิสาหกิจนะคือคนเนี่ยพวกชาวสวนเนี่ยควรจะทำชาวสวนชาวนาพวกกรรมกรนี่ควรจะทำ เนี่ยผมลูกหลานผมไปพูดให้เขาฟังตลอดแต่เขาจะทำไม่ทำเราก็ไม่รู้ เราจะไปบังคับเขาไม่ได้
ค่ะ
แต่เราควรจะทำ
สำหรับคำถามประจำวันนี้นะคะสำหรับคนที่บอกว่าสนใจจะสมัครและออมเงินกับกอชนะคะ สามารถสมัครและส่งเงินได้นะคะ ที่แอปพลิเคชันกอชนะคะ ตัวแทนกอชประจำหมู่บ้านนะคะสำนักงานคลังจังหวัดนะคะ และที่ว่าการอำเภอทั่วประเทศค่ะ
ครับ นอกจากนี้ยังมีธนาคารของรัฐนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ออมสิน กรุงไทย ธอส ธกส ทั่วประเทศไทยทุกสาขาเลยนะครับ แล้วก็จะมีสถาบันการเงินชุมชนที่เข้าร่วมกับกอช นะครับ มีบิ๊กซี โลตัส ตู้บุญเติม เคาน์เตอร์เซอร์วิสทั่วประเทศไทยด้วยนะครับ
สำหรับสมาชิกท่านไหนนะคะที่มีข้อสงสัยนะคะหรือว่าอยากจะติดตามโปรโมชั่นดีๆจากกชนะคะ สามารถติดตามได้ที่ www.nss.or.th นะคะหรือว่าทาง Line Official Line กอช ค่ะ
นอกจากนี้ครับยังมี Facebook ของกอช และแอปพลิเคชันของกอช ที่สำคัญนะครับ ใครที่มีข้อสงสัยสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ 020499000 ในวันและเวลาทำการครับ
อย่าลืมนะคะ คุณออม
รัฐช่วยออม
คุณได้บำนาญค่ะ